ล้มมาได้แล้ว
เดี๋ยวเราบอกบอกว่าหนูไปเลยนะ
เดี๋ยวไปจะตั้ง โอกาสนี้ก็เชิญท่านผู้ใหญ่การมาพบปะกับพี่น้องเพราะท่านเป็นผู้นำเป็นนายบ้านตรงนี้ ก็เชิญเป็นเกียรติอย่างสูงกับท่านผู้ใหญ่การมาพบพี่น้อง โอ้ นี่นี่ผู้ใหญ่ โยมันต้นต้มไม่เสร็จอยู่ มันไม่ สวัสดีกับท่านผู้ใหญ่ มันไม่
ผม แม่แต่มุน
ก้อย
มุนสวย แม่สามารถอุ่นเดนะไอ้มานั่นนี่นี่ มีปัญหาอะไรเดนะมุนล่าและบุญอุ่น มันนี่นี่ นี่จะเตือนว่าในบุญบุญปัญหา นี่
กินอะไรแครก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 
น้ำมู
กินได้อยู่น้ำหมู
ลอย ลอยออกจากตัวมูเกี้ยวบุดมันนุ่มหลอดหยอง คนแหลก ติดตั้งปากนุ่มน้ำเอาลิ้นควักควักควักไอ้อมมาเต็มปากแล้วกลืนกลอก มันมันกินกิน หรือนุ่มจ้าตะอ้อปอแล้วแย่งเข้าไปในหลุม กังมาน้ำหมูก้าวกับนุ่มจ้าตะต้นไหนดี แต่แต่จักก็ต้องลุด
แม่เอ้ยแม่ พ่อจะดูคนหน้าโรงหลักป่านแล้ว
ตาละละละตุ่มได้ก็ ไอ้ละไปตุ้งปตาติก แล้วมัดปากไอ้แน่น มึงก็ติดในกัดตายเลยหนังจุ๊บ
ไปป้าจะตั้งนี่มาประกันก้าว
เนาะนักลุ้นเนี่ยนะ
ก็เชิญกับท่านนี่ ตัวละตัดว่าตีร้องขี้นกนั้น เชิญประกาศกับเจ้าของท่านนี่ ปนจอไปแล้ววะ
ตำเพื่อรู้แล้วนั่นนั่นเลย ที่นี่ละตานี่ใต้ทีวีอีต้นสาม
เอาจองเงินนะจองร่ำผู้จู
นี่นี่อาจารย์นี่ดูแลตัดหีออนตะบดออนเย็ด นั่นนี่ ออนเยินไอ้ตั้น ติดตามรายการวาไรตี้ตุ้น จุ่มตั้งเสียงตอง
น้องแมงปอชนทิชาครับ ผลงานเพลงของพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์คนดังลืมหลังควาย ลำลึกถึงราชินีลูกทุ่งสุดยอดของเมืองไทยครับ
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่งนายเมื่อนั่งหลังควายเมื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวสาวนาคนซื้อเชื่อรู้ ได้เจอคนเล็บแดง ปากแดงแก้มแดงที่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวหน้านอนน้ำตาสวง คนซื้อชื่อรวงก็เลยไม่หวังไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคนลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน พอดังเร็วลืมหลังควาย สวัสดีค่ะ นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแน่งนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื้อชื่อรวง ได้จากคนเล็บแดงแดง ปากแดงแก้มแดงที่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวหน้านอนน้ำตาสวง คนซื้อชื่อรวงก็เลยไม่หวังไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดำตัวเดียวถึงทำให้คนเดียวคนลวงให้เรามองหมด นี่หรือใจคน พอดังแล้วลืมหลังควาย
อันนี้อ่า อันนี้ประกาศก้าวก่อน สถานีวิทยุหรือโทรทัศน์รวมกันเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยประกาศข่าวราชสำนักในเขตพื้นที่ราชฐานมหานครดินแดนราชวิถี ผู้ที่มีความสามารถยิ่งก็ได้ใจกันดีเดินทางไปยังสถานที่เตือก็มรณะสถานที่ดีมีทรัพยารักษาทรัพโลกรักษาองค์เจ้ากว่ายิ่งจันติมาพรพระองค์ราชินีให้จากการประชวรได้ใจใจงานเป็นผู้ยิ่งในใจงานกว่าใจสุริยาเป็นผู้ใจใจงานกว่ายิ่งจันติมาพร จบข้าวในราชสำนักสนับสนุนโดยปุ๋ยเรือไวกิ้งปุ๋ยไข่มุกเรือไวกิ้งปุ๋ยดีจากเกษตรกรยอมรับ สนับสนุนรายการนี้ต่อไปชมโฆษณาอีกสักช่วง ยาน้ำเบบี้ดอล ยาน้ำเบบี้ดอล สำหรับสุภาพบุรุษหรือสตรีที่ต้องการจะใช้เก็บยาน้ำเบบี้ดอลไว้ในบ้านเป็นยาสามัญประจำครัวเรือน สำหรับสุภาพบุรุษที่ต้องการจะใช้ยาน้ำเบบี้ดอลท่านต้องเขย่าก่อนดื่มสุภาพสตรีสบายสบายท่านไม่ต้องยุ่งเพราะยาน้ำเบบี้ดอลจะขึ้นไปเขย่าท่านเอง
แล้วโปรก้าวหรือเจ้าดัง ว่าบ้าว่าแล้วทั้งนิเวศ นาพูลาย แล้วโปรก้าวหรือเจ้าดังทั้งนิเวศตัวก็แก้ได้รู้ความ ตามวิธี เทียบประกาศตามมุงมานาคนดีบารมีองค์เจ้า และจะได้เข้าวิวา หากว่าเป็นผู้หญิงที่ปลอดปลิ้งจอมใจเธอนำยามาได้ มาจูไฟมา จะจะแจงให้แต่งงาน เรื่องการวิวาห์กับองค์พระเจ้าฟ้า แต่งกันที่พระราชา หากเป็นผู้ชายนำยาได้ผู้ปลอดปลิ้งจะแต่งกับฝ่ายหญิงที่ป่วยกาย หากแต่มาวันไหน จะก้าวแล้วคนในเรือหน่วยนะ ตื้อจัดจาแล้วนำกายาจงรีบไปตั้งไว้ไว้ปูนใน